บาวาเรียจะไม่เป็นบาวาเรียหากปราศจากลานเบียร์ และลานเบียร์จะไม่เป็นลานเบียร์หากปราศจากต้นเชสนัท ในอดีตเพื่อรักษาอุณหภูมิของที่เก็บเบียร์จะมีการปลูกต้นไม้รากสั้นเหล่านี้เหนือห้องเก็บเบียร์ใต้ดินเพื่อช่วยรักษาความเย็นในฤดูร้อน เทคนิคการทำความเย็นประสิทธิภาพต่ำนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยชายคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่เขามาจากบาวาเรีย คาร์ล ลินเดอร์เป็นบุตรชายของนักบวชนิกายลูเทอรันเกิดที่เบิร์นดอฟในบาวาเรียเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง บิดาของคาร์ลเจ้าคณะโจฮันเฟรดริช ลินเดอร์ปรารถนาให้บุตรคนที่สามจากทั้งหมด เก้า คนเป็นบาทหลวงเช่นตนเอง แต่ที่เคมเตนเมืองซึ่งบิดาประจำการอยู่นั้นคาร์ลเข้าเรียนในโรงเรียนและเป็นเพื่อนกับบุตรของผู้จัดการโรงปั่นฝ้าย เขาได้ไปเที่ยวโรงงานบ่อยๆ ทำให้เกิดความสนใจในเทคโนโลยี เขาให้ความสนใจเครื่องจักรกำลังสูงเป็นพิเศษ คาร์ลพบว่าตนต้องการเป็นวิศวกร ครอบครัวใหญ่ของเขามีฐานะยากจน แต่คาร์ลก็สามารถกล่อมให้บิดายินยอมให้เขาเข้าเรียนสาขาวิศวกรรมเครื่องกล ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ลินเดอร์เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคนิคหรือ อี ที เอช ในซูริกสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถูกไล่ออกเมื่อสามปีต่อมา เนื่องจากเขาเข้าร่วมในการประท้วงของนักศึกษา แต่เขาได้จดหมายรับรองจากอาจารย์ ซึ่งทำให้ได้งานเป็นวิศวกรที่บริษัทเขียนแบบในเบอร์ลิน ต่อมาเขากลับไปยังบาวาเรียและทำงานเป็นผู้จัดการด้านเทคนิคของโรงงานรถไฟคลาสแอนด์โคในมิวนิก ในไม่ช้าลินเดอร์ได้กลับเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์และการศึกษา โดยการแนะนำของอาจารย์ใหญ่ผู้ก่อตั้งสถาบันโพลีเทคนิคมิวนิกแม็กซ์ฟอนบาวเอนไฟได้มีการตั้งตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกลขึ้นสำหรับลินเดอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ลินเดอร์ซึ่งมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปีในขณะนั้นได้รวมเอาทฤษฎีการทำความเย็นเอาไว้ในหลักสูตรการสอน การแข่งขันประดิษฐ์ตู้แช่เย็นนี่เองที่นำเขาเข้าสู่เทคโนโลยีการทำความเย็น ในบันทึกความทรงจำของลินเดอร์เขียนถึงความสงสัยที่เกิดขึ้นกับเขา ผมเชื่อทันทีว่ายังคงมีประโยชน์ของอุณหพลศาสตร์ที่เรายังไม่ค้นพบ อุณหพลศาสตร์คือการศึกษาเกี่ยวกับพลังงานในรูปของความร้อน ชาวสกอตชื่อเจมส์เพรสคอตจูลและวิลเลียมทอมสันซึ่งต่อมาคือลอร์ดเคลวินคือสองนักวิทยาศาสตร์สำคัญในสาขานี้ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง พวกเขาพิสูจน์ว่าก๊าซเมื่อถูกบีบอัดหรือขยายจะมีการเปลี่ยนอุณหภูมิ ตัวอย่างที่สามารถพบได้หรือรู้สึกได้ก็คือการสูบลมจักรยาน เครื่องสูบลมเมื่อบีบอัดอากาศจะมีความร้อนขึ้น พลังงานที่ใช้ในการสูบลมทำให้โมเลกุลถูกบีบอัด เมื่อโมเลกุลถูกบีบให้เคลื่อนที่ในที่แคบโมเลกุลเกิดการปะทะกันถี่ขึ้นจึงปล่อยพลังงานออกมาในรูปของความร้อน ในทางกลับกันอุณหภูมิของก๊าซจะลดลงเมื่อมันขยายตัวเช่นลมที่ปล่อยออกจากยางรถจักรยานที่สูบจนเต็มจะเย็นกว่าอุณหภูมิรอบๆ นั่นเป็นเพราะเมื่ออากาศขยายตัวโมเลกุลวิ่งชนกันน้อยลงพลังงานสูญไปในรูปของความร้อนจึงเป็นเหตุให้อุณหภูมิของอากาศลดลง อุณหภูมิจะยิ่งลดลงถ้าอากาศขยายตัวมากขึ้น ซึ่งการขยายตัวจะเกิดได้มากที่สุดเมื่อของเหลวกลายเป็นก๊าซหรืออีกนัยหนึ่งก็คือเมื่อมันระเหย ปรากฏการณ์นี้เกิดได้เมื่อเอาแอลกอฮอล์เช็ดผิวแอลกอฮอล์เหลวระเหยไปทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นรู้สึกเย็น สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นเมื่อนำไฟแช็กมาเติมก๊าซเหลวเมื่อมีก๊าซเหลวไหลออกจากระบบความดันก็จะให้ความรู้สึกเย็นที่ผิว นี่เป็นเพราะก๊าซของเหลวที่อยู่ในภาชนะคุมแรงดันจะกลายเป็นก๊าซเมื่อรั่วออกมาและความดันลดลง ในการทำให้อากาศขยายตัวต้องใช้พลังงานจำนวนมากพลังงานนี้จะสูญไปในรูปความร้อนทำให้ทั้งไฟแช็กและมือรู้สึกเย็น ลินเดอร์ตีพิมพ์บทความว่าด้วยเทคโนโลยีการทำความเย็นลงในวารสารอุตสาหกรรมและการค้าของบาวาเรียซึ่งสร้างความสนใจให้กับเจ้าของโรงบ่มเบียร์ซึ่งต้องการหาระบบทำความเย็นที่สามารถพึ่งพาได้สำหรับการบ่มและเก็บเบียร์และสามารถทำงานได้ตลอดทั้งปี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลินเดอร์และเจ้าของโรงบ่มเบียร์ในมิวนิกเกเบรียลเซเดอร์ไมเออร์ตกลงให้ทดลองติดตั้งตู้ทำความเย็นที่โรงเบียร์สปาเตน ลินเดอร์ออกแบบตู้เย็นนี้โดยอิงจากหลักการไหลเวียน ของเหลวที่กลายเป็นก๊าซได้ในอุณหภูมิต่ำที่ความดันปกติจะไหลเข้าท่อ แต่กระบวนการนี้สารหล่อเย็นต้องการพลังงาน ในส่วนของการระเหย สารหล่อเย็นดึงพลังงานความร้อนจากบริเวณรอบๆในการเปลี่ยนสถานะเป็นก๊าซส่งผลให้บริเวณรอบๆเย็นขึ้น สารหล่อเย็นที่เป็นก๊าซถูกดูดเข้าไปในคอมเพรสเซอร์หรือเครื่องบีบอัด ซึ่งจะทำให้เกิดการบีบอัดในส่วนที่สองหรือส่วนของการควบแน่น แรงบีบอัดจะทำให้เกิดการเปลี่ยนสถานะอีกครั้งโดยเปลี่ยนจากก๊าซกลับไปเป็นของเหลว ด้วยเหตุนี้พลังงานในรูปของความร้อนก็จะถูกปล่อยออกมาอีกครั้ง ในที่สุดสารหล่อเย็นในสภาพของเหลวจะถูกส่งกลับเข้าไปในส่วนของการผ่านทางลิ้น ที่ซึ่งมันจะกลับไปเป็นก๊าซอีกครั้งเพราะแรงดันที่ลดลงแล้วกระบวนการนี้ก็จะเริ่มใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ดีส่วนของการระเหยและส่วนของการควบแน่นจะต้องตั้งอยู่คนละที่กันมิฉะนั้นความร้อนกับความเย็นอาจหักล้างกัน ความสำเร็จทางวิศวกรรมของลินเดอร์จะเกิดได้ต้องมีการสร้างคอมเพรสเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงเพราะสารหล่อเย็นจะเปลี่ยนสถานะจากก๊าซเป็นของเหลวได้ก็ต่อเมื่อมีแรงดันที่เพียงพอนี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เกิดวงจรตามที่ต้องการและเกิดระบบทำความเย็นได้สำเร็จ เมื่อแบบแปลนการสร้างเครื่องทำความเย็นเสร็จสมบูรณ์ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ลินเดอร์ได้ยื่นจดสิทธิบัตร ในช่วงปีถัดมาบริษัท Maschinenfabrik Augsburg ซึ่งต่อมาก็คือบริษัท เอ็ม เอ เอ็น ในปัจจุบันได้สร้างเครื่องดังกล่าวเสร็จสิ้นตรงตามกำหนด แต่การทดลองใช้ครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จคอมเพรสเซอร์ขาดการเชื่อมปิดที่ดีพอทำให้สารหล่อเย็นรั่วซึม แต่ลินเดอร์ไม่ยอมแพ้เขาออกแบบคอมเพรสเซอร์อันใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมนอกจากนี้เขายังใช้แอมโมเนียเป็นสารหล่อเย็นเพราะแอมโมเนียระเหยเป็นไอที่อุณหภูมิลบ สามสิบสาม องศาเซลเซียสบัดนี้คอมเพรสเซอร์สามารถบีบอัดแอมโมเนีย ยี่สิบ เท่าของแรงดันบรรยากาศ เครื่องรุ่นใหม่ทำให้ความร้อนบริเวณรอบๆสูญไปเป็นจำนวนมากซะจนสามารถผลิตน้ำแข็งจากน้ำได้ ด้วยตู้แช่เย็นรุ่นนี้เองที่ทำให้ลินเดอร์ได้รับสิทธิบัตรของเยอรมนีในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในวัย สามสิบเจ็ด ลินเดอร์ลาออกจากตำแหน่งอาจารย์และก่อตั้งบริษัทตู้ผลิตน้ำแข็งลินเดอร์ที่วีสบาเดนในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อชดเชยในช่วงแรกที่ตู้แช่แข็งยังเป็นที่ต้องการน้อยลินเดอร์ได้ตั้งโรงงานผลิตน้ำแข็งของตนเอง แผนการของเขาได้ผล ความต้องการน้ำแข็งก้อนพุ่งสูงในไม่ช้าบริษัทของเขาก็เปิดสาขาทั่วเยอรมนีและยุโรป ก่อนสิ้นศตวรรษที่ สิบเก้า นักสุขวิทยาชาวมิวนิกแม็กซ์ฟอนเพทเทนโกเฟอร์เป็นหนึ่งในหลายคนที่ยืนยันว่าการเก็บเนื้อในที่ที่อุณหภูมิสูงจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพของผู้บริโภค ผลก็คือมีการออกกฎหมายใหม่บังคับให้ทุกเมืองในเยอรมนีต้องปรับปรุงโรงฆ่าสัตว์และต้องเก็บรักษาเนื้อในตู้แช่เย็น ลินเดอร์พบงานท้าทายที่สำคัญชิ้นใหม่นั่นคือการสร้างระบบทำความเย็นทั่วทั้งอาคารเครื่องของเขาจะต้องเปลี่ยนโรงฆ่าสัตว์ให้เป็นห้องแห่งความเย็น เขายังพบประโยชน์เพิ่มเติมของเทคโนโลยีการแช่เย็นตัวอย่างเช่นการแช่นมวัวในโรงรีดนม การทำระบบทำความเย็นให้โรงงานช็อกโกแลต หรือการผลิตน้ำแข็งสำหรับลานสเก็ต แต่ความเครียดจากการทำธุรกิจส่งผลเสียต่อสุขภาพของลินเดอร์อย่างสูง ด้วยเหตุนี้เขาตัดสินใจกลับไปสอนที่มหาวิทยาลัยเทคนิคมิวนิกในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า อย่างไรก็ดีเขาไม่ได้เน้นแต่การสอนแต่ยังคงค้นคว้าเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพสำหรับเครื่องแช่เย็นของเขา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ลินเดอร์ได้สร้างเครื่องแยกออกซิเจนออกจากอากาศขึ้นเป็นครั้งแรก แนวคิดของลินเดอร์เป็นดังนี้ อากาศที่มีการบีบอัดมาก่อนแล้วจะถูกนำมาทำให้เย็นลง แล้วเก็บไว้ที่ท่อส่วนขยายของระบบทำความเย็นซึ่งท่อนี้จะหุ้มด้วยอีกท่อหนึ่งซึ่งจะปล่อยอากาศเย็นเข้าไปเพื่อทำให้อุณหภูมิยิ่งลดต่ำมากขึ้น ขั้นต่อมาก็คือนำอากาศนั้นกลับเข้ามาในระบบทำความเย็นซึ่งมันจะมีอุณหภูมิลดลงกว่าเดิมและเป็นผลจากการทำความเย็นด้วยวิธีนี้อากาศจะยิ่งเย็นขึ้นจนกระทั่งมีอุณหภูมิถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเซลเซียส เมื่ออุณหภูมิติดลบสูงเช่นนี้อากาศจะกลายเป็นของเหลวและถูกเก็บในถัง ความสำเร็จด้านวิทยาศาสตร์ของลินเดอร์ได้รับการยกย่องสูงสุดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อเขาได้รับบรรดาศักดิ์ขุนนางด้วยเหตุนี้ชื่อของเขาจึงกลายเป็นคาร์ลฟอนลินเดอร์เครื่องแยกออกซิเจนของเขาได้รับการยกย่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยได้รางวัลชนะเลิศในงานนิทรรศการโลกแห่งกรุงปารีส ภาคอุตสาหกรรมมีความต้องการก๊าซบริสุทธิ์อย่างไนโตรเจนหรือออกซิเจน เพื่อไปใช้ในการผลิตปุ๋ยงานด้านโลหะหรือทางการแพทย์ซึ่งความต้องการนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยเครื่องแยกออกซิเจนดังกล่าวลินเดอร์ได้วางรากฐานของการผลิตก๊าซบริสุทธิ์ ไนโตรเจนกับออกซิเจนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของอากาศมีการระเหยที่อุณหภูมิต่างกัน บัดนี้สามารถทำการแยกก๊าซสองชนิดออกจากกันโดยใช้การระเหยซึ่งลินเดอร์ทำสำเร็จเป็นคนแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ความสำเร็จทางวิศวกรรมของลินเดอร์ไม่เพียงช่วยพัฒนาวงการอุตสาหกรรมในตอนนั้นทุกวันนี้เรายังคงได้รับประโยชน์จากผลงานของเขา ตู้เย็นอันแรกสำหรับใช้ภายในบ้านออกวางขายในสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม หลังจากนั้นได้มีการผลิตเป็นสินค้าจำนวนมากทั้งหมดนี้ทำงานด้วยหลักการเดียวกับเครื่องแช่เย็นของลินเดอร์ คลอโรฟลูออโรคาร์บอนหรือสาร ซี เอฟ ซี เคยใช้เป็นสารหล่อเย็นแต่มีการสั่งห้ามใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนื่องจากเป็นสาเหตุหลักของการทำงานชั้นโอโซนของโลกเรา ทุกวันนี้มันถูกแทนด้วยสารอื่นอย่างบูเทน โพรเพน และเพนเทน คาร์ล ฟอน ลินเดอร์เสียชีวิตที่มิวนิกเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยวัย เก้าสิบสอง ปี ปัจจุบันนี้ทุกลานเบียร์ที่บาวาเรียบ้านเกิดของลินเดอร์ยังคงมีต้นเชสนัทอย่างน้อยหนึ่งต้นแต่ประโยชน์ของมันเหลือเพียงการให้ร่มเงาแก่ลูกค้า